สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านใบเขียว วีซ่า และการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีข่าวดีจาก USCIS ที่เปิดแบบฟอร์มออนไลน์ให้สามารถกรอกเพื่อขอนัดเข้าพบเจ้าหน้าที่ USCIS ตัวต่อตัวได้แล้วค่ะ ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะ อัปเดตข่าวนี้เป็นข่าวดีจากทาง USCIS นะคะ USCIS นั้นได้เปิดการให้บริการออนไลน์ ให้สามารถกรอกฟอร์มทางออนไลน์ และเพื่อขอนัดเจ้าหน้าที่ ให้คุณสามารถเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองได้ค่ะ ทำไมข่าวนี้จึงเป็นข่าวสำคัญนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ก่อนที่จะมีการให้บริการนี้เกิดขึ้นเนี่ย เวลาที่จะติดต่อ USCIS เพื่อจะขอเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองนั้นเนี่ย คุณจะต้องโทรเข้าไปที่ customer service ของ USCIS ซึ่งอย่างที่รู้กันอยู่นะคะว่าถ้าใครที่เคยต้องโทรเข้าไปที่ศูนย์ของ USCIS นั้นเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าโทรติดต่อยากมาก รอสายนาน พอรอสายบางครั้งคุยคุยกันอยู่เอาเกิดสายหลุด ไม่ว่าจะเป็น disconnect จากฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ตามนะคะ คุยกันอยู่ดีๆ สายหลุดต้องกลับไปโทรใหม่เข้าคิวรอใหม่นะคะ หรือบางครั้งเข้าคิวรอไปยังไม่ทันได้คุยกับใครเลยค่ะ มีแต่แบบระบบออโต้วนไปวนมาวนไปวนมา คือจะหามนุษย์ที่เราคุยด้วยได้คงจะยากมากสำหรับคนที่เคยติดต่อด้วยการโทรศัพท์เข้าหาศูนย์ customer service ที่ทาง USCIS นะคะ ดังนั้นข่าวนี้จึงเป็นข่าวที่ดีและเป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะ ว่ามีการเปิดบริการให้สามารถกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอทำนัดได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทาง USCIS ประกาศข่าวดีนี้ว่าได้เปิดช่องทางการติดต่อ USCIS เพื่อขอนัดพบเจ้าหน้าที่ USCIS ที่ศูนย์ ในเรื่องนี้คือเป็นการขอเข้าไปพบด้วยตนเอง ใครบ้างจะขอนัดพบเจ้าหน้าที่ได้ ผู้คนแรกนะคะ ตัวผู้สมัครเองสามารถกรอกฟอร์มได้ คนที่สอง ทนายความด้าน Immigration ของคุณ คนที่สาม ผู้แทนองค์กรไม่แสวงหากำไร ซึ่งเป็นคนที่ดูแลเคสคุณขององค์กรไม่แสวงหากำไรค่ะ แบบฟอร์มนัดหมายออนไลน์นะคะ คุณสามารถเข้าไปดูได้มีลิงก์ให้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอะไรๆก็จะขอนัดออนไลน์ได้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะสามารถขอนัดออนไลน์ได้หมด ทาง USCIS ได้ระบุตัวอย่างในประกาศครั้งนี้นะคะ มีธุระอะไรบ้างที่สามารถกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ขอนัดพบเจ้าหน้าที่ได้บ้าง หนึ่ง การขอ Stamp เอ ดี ไอ ที Stamp เอ ดี ไอ ที คือ Stamp การแสดงสถานะว่ายังมีสถานะ Immigration อย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่ เพราะว่ายังมีใบสมัครคารออยู่ในระบบนะคะ อันที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองที่ให้ไว้ก็คือการเข้าไปเพื่อขอเอกสารอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศอย่างฉุกเฉิน อันนี้คือถ้าในกรณีของผู้ที่ยื่นใบสมัครขอเดินทางออกนอกประเทศแล้วมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น จึงต้องการที่จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อพยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่เห็นหลักฐานนะคะว่าเราจำเป็นมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะ มีเหตุจำเป็นจริงๆ ที่จำเป็นต้องเดินทางออกนอกประเทศอย่างฉุกเฉิน ไม่สามารถที่จะรอระยะเวลาการทำงานโดยปกติของ USCIS ได้ กรณีที่สาม คือการขอเอกสารที่ผู้พิพากษาศาล Immigration อนุมัติแล้ว ส่วนมากแล้วก็อาจจะเป็นใบอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศเช่นกัน ในกรณีที่สี่ ก็คือเป็นกรณีอื่นๆนะคะ ที่แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณา ย้ำนะคะว่านี่คือกรณีอื่นๆที่แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่จะพิจารณา นั่นหมายความว่าการที่คุณกรอกแบบฟอร์มไป มันไม่ใช่มีปฏิทินขึ้นมาให้คุณเลือกเอาวันพฤหัสเวลา สิบโมงเช้า ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีปฏิทิน ไม่มีตารางเวลาให้คุณเลือกเองนะคะ คุณกรอกแบบฟอร์ม คุณให้ข้อมูลระบบทางออนไลน์รับเข้าไป เจ้าหน้าที่จะตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือข้อสี่ที่ว่าอื่นๆ เจ้าหน้าที่จะตรวจว่าเหตุผลที่คุณขอเข้ามาพบนั้น เป็นเหตุผลที่สมควรที่จะขอเข้าพบไหมนะคะ แบบฟอร์มนี้เป็นเพียงแค่แบบฟอร์มขอนัดเท่านั้น ไม่ใช่แบบฟอร์มจองเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเข้าไปก็คือกรอกแบบฟอร์มทาง USCIS นะคะ ได้ประกาศด้วยนะคะว่าไม่รับประกันว่าคุณจะได้วันที่เวลานอที่คุณขอไป และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจแล้วนะคะ ถ้าพบว่าเป็นธุระที่สมควรให้เข้าพบเจ้าหน้าที่จริงๆ เจ้าหน้าที่ USCIS ก็จะติดต่อกลับมา กลับมาทางไหนคะ เมื่อคุณส่งไปกรอกขอนัดเข้าไปนะคะ พอคุณ submit กด submit เข้าไปปุ๊บ คุณจะได้รับหมายเลขอ้างอิง หรือ reference number ให้คุณเก็บหมายเลขนั้นไว้ให้ดีๆ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ USCIS จะติดต่อคุณกลับมาพร้อมทั้งหมายเลขนี้นะคะ การติดต่อกลับมาทางไหนเอ่ย เขาจะติดต่อกลับมาทั้งทางโทรศัพท์ และทางอีเมลอะไรก็ตามที่คุณให้ไปนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบรับเบอร์โทรศัพท์แปลกๆ คุณอาจจะพลาดการโทรติดต่อจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเบอร์โทรจากหน่วยงานราชการมักจะเป็นเบอร์โทรที่ แปลกมากแบบศูนย์ ศูนย์ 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 ไปหมดเลยนะคะ หรือแบบศูนย์ ศูนย์ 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 เก้า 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 อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางครั้งก็คือไม่โชว์เบอร์เลย ถ้าเป็นเบอร์แปลกๆนะคะ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า เอ๊ะ เราไปติดต่อหน่วยงานราชการ ติดต่อ Immigration ไปบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือหมั่นเช็คอีเมลค่ะ เพราะว่าถ้าคุณให้อีเมลเขา เขาก็จะติดต่อมาทางอีเมลค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีให้กับหลายๆคนที่อาจจะต้องมีธุระเข้าไปเจอเจ้าหน้าที่ Immigration ที่ศูนย์ USCIS ด้วยตัวเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วย และกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ ๆ จากช่องของเราค่ะสำหรับช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่น ๆ ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram และ Twitter ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ